กราบเรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ดิฉัน นางสาวกิติยากร เหิมรักพงศ์ ครูศกรระดับตำบลทะเลชุบศร สังกัดศกรระดับอำเภอเมืองลพบุรี ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่ สาม และ สี่ ดังนี้ ศกรระดับตำบลทะเลชุบศร ตั้งอยู่ที่อาคารประชารัฐบริเวณพื้นที่วัดตองปุ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นโยบายสำนักงานศกรประจำจังหวัดลพบุรี ครูศกรระดับตำบลทะเลชุบศร มีการบันทึกข้อมูลในฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ในส่วนของข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนถูกต้อง และสอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน และมีการรายงานผลที่เป็นปัจจุบัน เป็นผู้เชื่อมโยงความรู้กับผู้เรียนผู้รับบริการ มีจิตบริการ มีความรอบรู้และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม เป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการความรู้ที่ดีดังนี้ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศกรระดับตำบลทะเลชุบศร รับผิดชอบนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน แบ่งเป็นระดับม.ต้น ยี่สิบสาม คน ม.ปลาย สามสิบเอ็ด คน ดำเนินการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อแยกแยะเกี่ยวกับความพร้อมของผู้เรียนในแต่ละด้านเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักศึกษา และมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ หนังสือแบบเรียนผ่านบทเรียนออนไลน์ และแอปพลิเคชัน Facebook ไลน์ ในการติดต่อสื่อสาร ตลอดจนเข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีผลงานในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองสาม ระดับดีเยี่ยม และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ได้ร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดห้า ระดับดีเยี่ยม งานการศึกษาต่อเนื่อง มีการรวบรวมข้อมูลประชุมร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี วิเคราะห์ข้อมูลบริบทและสภาพปัญหาของตำบล เพื่อนำมาจัดทำแผนปฏิบัติการที่มีความสอดคล้องกับนโยบาย นำแผนสู่การปฏิบัติ บันทึกข้อมูลตามที่กำหนด มีการสรุปและประเมินผล และมีการรายงานผลดำเนินงานดังนี้ งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการครูภูมิปัญญา งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและส่งเสริมการบริหารจัดการขยะ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสวนเกษตรพอเพียง งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรวิชาการตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง การศึกษาตามอัธยาศัย ศกรระดับตำบลทะเลชุบศร เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความสนใจ และวิถีชีวิตของผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้บริการบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบลบทเรียนออนไลน์ โดยส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage ส่งผลให้ครูมีผลงานเชิงประจักษ์ต่อประชาชนเป็นที่แพร่หลาย งานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ศกรระดับตำบลทะเลชุบศร ได้รับมอบงานนโยบายเร่งด่วน ได้ผลการดำเนินงานอย่างครบถ้วน โดยประสานส่งเสริมความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ประชาสังคมและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจและให้เกิดความร่วมมือ ในการส่งเสริมสนับสนุนและการจัดการศึกษา การเรียนรู้ให้กับประชาชนอย่างมีคุณภาพ ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ศกรระดับตำบลทะเลชุบศร ได้ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ ด้วยการจัดการเรียนรู้รูปแบบโครงงานวิทยาศาสตร์ จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้รูปแบบ STEM Education วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น มุ่งเน้นให้นักศึกษาเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ในสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ส่งเสริมนักศึกษาด้านความสามารถพิเศษ และทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้ศกรระดับตำบลทะเลชุบศร ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับอำเภอเมืองลพบุรี รางวัลรองชนะเลิศ จากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับพื้นที่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพระนครศรีอยุธยา และได้รับรางวัลชมเชย จากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด ขอขอบพระคุณค่ะ